เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้ อาตมาภาพก็อยู่ที่ภูเขาควายเนาะ สิพาอาตอันนั้นออกตนญาติโยมทั้งหลาย เบิ่งภูเขาควายแบบ โอ้ครับ ธรรมชาติบ้านเฮาปะ ภูเขาควาย นี่เห็น ความสวยสดงดงามธรรมชาติภูเขาควายเนาะ อืม เป็นแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นแดนพระอรหันต์ทั้งหลาย อริยะพระอริยะเจ้าทั้งหลายที่ขึ้นมาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ที่สำเร็จมรรคผลต่างๆเนาะ บริเวณอันนี้เป็นแค่ตีนภูเนาะ เออความสูงประมาณพันกว่าเมตรเนาะ ยังบ่ทันสูงสุด บอนสูงสุดจะเป็นภูผาด่างเนาะอยู่ทางเทิงพู้นเนาะ ไปเลย เบิ่งเลยไปเลย นี่ได้ งานอยู่บ่